สองจุ๊บสองแดงจุ๊บจุ๊บนะคะ
ค่ะ
ค่ะดิฉันภัทราอธิราชกุลนะคะ เป็นนักแสดงพิธีกร วี เจ คือเป็นทุกอย่าง เป็นทุกอย่างแต่ที่สำคัญคือจ้างได้นะคะ โอเค วันนี้
ค่ะ
คุณแม่
ค่ะ คุณแม่เหรอคะ
คุณแม่ค่ะ
ค่ะ จุ๊บแจงนะคะ วิมลพันธ์ชรีจังหารค่ะ พิธีกรช่องมายาแซนเนลนะคะ แล้วก็ตอนนี้มีละครนะคะ บุพเพสันนิวาสทางช่องสามค่ะ
อ่านะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาประกาศรางวัล ดารานำชายขวัญใจมหาชนนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าตื่นเต้นมาก เพราะอยากรู้แล้วว่าคือใคร
ถูกต้องค่ะ
นะคะ เป็นสาขาภาพยนตร์
เอา อ่านะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าเป็นใครค่ะ
อ่า ใช่แล้วค่ะ โอ้และชื่อก็อยู่ในมือดิฉันแล้วนะคะ รางวัลดารานำชายขวัญใจมหาชนได้แก่ คุณบัวขาว บัญชาเมฆจากภาพยนตร์เรื่องทองดีฟันขาวค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ โอ้โห
ต้องเรียกได้ว่านี่เป็น
นี่ไม่ได้ดีแค่เป็นนักมวย
ขวัญใจดิฉันนะคะ มีแมตช์ไหนคือไม่ยอมทำงานอะต้องดูจริงๆ
ค่ะ อ๋อ
แล้วว่าวันนี้ได้เจอตัวเป็นๆแบบข้างๆกันนี่ตื่นเต้นมาก
เรียกได้ว่าไปวงการไหนก็สั่นสะเทือนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นพิธีกรก็เป็นพิธีกรชื่อดัง
ค่ะ
ค่ะ
มาเล่นภาพยนตร์ก็ได้รางวัลอีก
สวัสดีค่ะ
โอ้โห สุดยอดมาก แสดงความยินดีด้วยครับ
รับเลยค่ะ
ขอไฟเยอะๆด้วย
ก่อน